เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA YZF R สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานลูกค้าสวยๆเลยนะ สีดุๆเลย ชุดสีเป็นสีดำสวยๆเท่ๆแบบนี้นะฮะ เครื่องยนต์ ร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี เอ นะครับ ระบบหัวฉีดนะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมอ่าไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับผมโช้คหน้า upside down สีทองคือสวยและเด่นมากๆเลยนะฮะอ่ารถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้านะ สวยๆเลย ร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยโซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลยนะ คันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เลขไมล์อยู่เพียงหลักพันโลลูกค้า คันนี้รถปี ยี่สิบสาม คุ้มๆเลยนะฮะ เลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่เพียง สามพันเจ็ดร้อย โลลูกค้า ไมล์น้อยนะครับผมคุ้มค่ากับการซื้อมากๆเลยนะอ่าเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะฮะ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลรถพร้อมขับขี่เลยนะ เจ้าคันนี้นะครับผมนะ สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลย คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ